สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะพามาชมวัดสวยแห่งหนึ่งของหลวงพระบางค่ะ วัดแห่งนี้นะคะมีชื่อว่าวัดใหม่สุวรรณภูมารามค่ะ หรือที่คนลาวนะคะจะเรียกสั้นๆว่าวัดใหม่ค่ะ สัญลักษณ์สำคัญของวัดนี้นะคะ ก็คือเป็นวัดที่มีกำแพงด้านหน้าพระอุโบสถที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งค่ะ โดยด้านหน้าของพระอุโบสถนะคะ จะเป็นกำแพงสีทอง ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับพระเวสสันดรและรามเกียรติ์ได้เป็นอย่างดีค่ะ วัดแห่งนี้นะคะเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชบุญทัน ซึ่งเป็นองค์สมเด็จพระสังฆราชองค์สุดท้ายของประเทศลาวค่ะ ภายในพระอุโบสถนะคะ ประดิษฐานพระประธานนะคะ ซึ่งในช่วงเช้าๆนะคะ อากาศก็จะดีมากและบริเวณรอบๆพระอุโบสถนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ วัดแห่งนี้เคยเป็นที่ประดิษฐานนะคะ พระบางนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพระบาง ก่อนที่จะถูกอัญเชิญไปประดิษฐานที่หอพระบางนั่นเองค่ะ วัดแห่งนี้นะคะจะอยู่ใจกลางเมืองหลวงพระบางเลยนะคะ จะอยู่ใกล้กับพระราชวังหลวงพระบางนะคะ ซึ่งในช่วงเช้าๆนะคะ บริเวณด้านหน้าของวัดแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ทำบุญใส่บาตรนะคะ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่สวยงามของหลวงพระบางค่ะ